สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านหัวนา ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูแปลงสวยครับ แปลงนี้ มีเนื้อที่ 1 ไร่นะครับ แปลงนี้มีเนื้อที่ 1 ไร่ด้วยกัน เป็นแปลงที่ 2 ครับของโครงการ สุวรรณภูมิแลนด์3นะครับ สุวรรณภูมิแลนด์3แปลงที่ 2 ซึ่งยังว่างและก็กำลังจะจับจองนะครับผม ก็เลย รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันและกันนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับผมนี่ก็คือแปลงที่ 2 ที่เราจะจับจองกันนะครับ พื้นที่ที่เห็นก็จะเป็น จะบอกว่าเป็นทุ่งนาเดิมก็น่าจะใช่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำแล้วนะครับ ก็คือโครงการเขาซื้อเรียบร้อย ทีนี้ในเรื่องของที่ดินนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะ แบบอะไรล่ะเขาเรียกเป็นที่น้ำท่วมขังเฉอะแฉะ แล้วก็ตอนนี้มันแห้งนะครับ มันแห้ง ซึ่งอนาคตก็จะต้องมีการปรับถมที่ดินเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้สภาพแปลงมันได้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือ ทางเข้ามานะครับ ทางนู้นจะเป็นถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่เข้ามา ตรงนี้ค่อนมาทางท้ายแปลงนะครับ ค่อนมาทางท้ายแปลง ท้ายแปลงจะอยู่สุดถนน หมายเลข1อยู่สุดถนนนะครับผม มันจะมีสองฟากนะครับสองฟาก ฟากทางนี้ก็จะเป็นแปลงที่ 3 แปลงที่ 5 แปลงที่ 7 นะครับ แต่ ฟากที่จะจับจองตรงนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 1 2 4 8 นะครับ ทีนี้ณตรงนี้นะครับ แปลงที่ 2 กับแปลงที่ 4 ที่ยังมีเหลืออยู่ก็คือแปลงละ 1 ไร่นะครับ แปลงละ 1 ไร่ ก็เลยเอา number 2 แล้วกันนะครับ <laughs> number 2 เป็น แปลงนำฤกษ์นะครับในการ จับจองครั้งนี้นะครับ ราคา เพื่อนๆอาจจะอยากทราบใช่ไหมครับ ราคาอยู่ที่ 1 ไร่นะครับ อยู่ที่ 290,000 ครับผม 290,000 นี่นะครับ สภาพแวดล้อมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมี ที่นานะครับที่เขาลงข้าว ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ ทิศตะวันตกอยู่ทางนู้นนะครับทิศตะวันตกทิศตะวันตก ทิศเหนืออยู่ทางนี้ ทิศตะวันออกอยู่ทางนี้ ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ จะมีต้นตะโกด้วยนะครับ เพื่อนๆ ต้นตะโกแล้วก็ต้นอะไรไม่ทราบชื่อ อยู่ในแปลงเราได้ต้นไม้หนึ่งชุดนะครับ <laughs> เป็นต้นตะโกนะครับ เดี๋ยวอนาคตก็คงทำไม้ดัดครับ ไม้ดัดไม้ดัด มีต้นเล็กด้วยนะครับ ต้นตะโกที่อยู่ข้างล่างครับ ต้นเล็กๆนะครับ มีแถมต้นตะโกด้วยนะครับ สังเกตดูที่ดินนะครับ จะเป็นเหมือนกับ ช่วงหน้าฝนน่ะมันจะเฉอะแฉะ มีวัวควายนะครับมันมาเดินเป็นรอยเท้าอยู่นะครับก็คือมันก็เป็นที่ลุ่มนิดนึงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการปรับถมที่ดินเราก็จะต้องเอาดินมาถมให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับในเรื่องของน้ำไฟนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าของโครงการเขากำลังเดินเรื่องอยู่เสาไฟลงแล้วนะครับ แล้วก็ท่อน้ำประปาก็วางถึงหน้าแปลงครับแต่ว่าน้ำยังไม่เดินนะครับเขาก็ รับปากว่าจะ ไปติดตามเรื่องของน้ำและไฟให้อยู่นะครับ ทางเข้าจะอยู่ทางนู้นนะครับทางเข้ามันเหมือนเป็นรูปตัว L นะครับแปลงนี้นะครับ เป็นรูปตัว L มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ พื้นที่1ไร่นะครับ กว้างประมาณ25เมตรยาวประมาณ62 64เมตรครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหน้ากว้างนะครับหน้ากว้าง25เมตร ยาว ประมาณ62 64เมตรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยวัดอีกทีหนึ่ง วันนี้เราก็แนะนำเพื่อนไว้ตรงประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับดูคลิปแล้วสนใจ แปลงที่4นะครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับ 290,000 เหมือนกันเหลืออยู่แปลงเดียวนะครับ เนื่องจากแปลงที่2กับผมเอาเองครับผมเหลือแปลงที่4แนะนำไว้นะครับใครสนใจนะครับเนี่ยอยู่ติดกันเลย 290,000 นะครับ พิกัดนะครับ บ้านหัวนา ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ 290,000 เหลืออยู่แปลงเดียวล็อกที่4นะครับ บริเวณสี่แยก ตำบลสระกระโจมนะครับบริเวณสี่แยกตำบลสระกระโจมจะมีปั๊มปตท.นะครับเพื่อนๆและก็มี เขาเรียกอะไรโรงเกลือสระกระโจมคล้ายๆโรงเกลือที่ปราจีนบุรีครับก็จะมีสินค้าอะไรมากมายก็โอเคใช้ได้นะครับห่างจากนี้ประมาณ กิโล2กิโลได้มั้งครับ โอเคครับเราก็แนะนำเพื่อนๆไว้บรรยากาศดีลมดีครับตรงนี้ สดชื่นเชียว <laughs> โอเคครับ ก็ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว <laughs> ก็ให้ดูภาพตามนี้แล้วกันครับมีเสียงนกเสียงการ้องยามเย็นสดชื่นนะครับอยู่ห่างจากกรุงเทพก็ไม่ไกลนะครับประมาณ120 กิโล130 กิโลครับ วิ่งมาจากเซ็นทรัลเวสเกตแต่ว่าของคินไม่ได้มาทางเซ็นทรัลเวสเกตของคินอยู่พุทธมณฑลสาย4เนาะก็วิ่งมาบางเลนเลยครับตัดเข้าบางเลนเลย บางเลนอู่ทอง อู่ทองเสร็จก็มาที่สระกระโจมเนี่ยครับก็สะดวกดีนะครับก็โอเคอยู่ ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมแปลงที่4นะครับแปลงที่4 290,000 เองครับ ส่วนแปลงที่2ข้าพเจ้าจับจองแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยให้ชมตามนี้นะครับ โอเคครับได้เวลากลับแล้ว ลาด้วยเวลานี้เพียงเท่านี้นะครับ บรรยากาศดีๆ น่ามาอยู่ครับ โอเค สวัสดีครับ